โอ้ ป้ายูน่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่อิ่มก็เบิ้ลได้นะจ๊ะ
ได้จ้า อืม
เอ้ยเป็นอะไร อ่ะอ่ะเป็นอะไรอะไรเนี่ย คิว เป็นอะไรหนู
ลูกชิ้นติดคอ
โอ๊ย
อืม ฉันไม่กินละไป
ยังกินไม่หมดเลย
ฉันไม่กินละป้า อ๋อ
วันหลังก็อย่ารีบกินสิ ดีนะไม่ติดคอตายอ่ะ
จ๋าขับดีๆหน่อย
ค่ะคุณมิ้วมันมีหลุมเยอะมากเลยอะค่ะคุณมิ้ว
โอ๊ย จ๋า
เฮ้ยเฮ้ย
รถเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เธอคุมรถให้มันดีๆสิฉันบอกแล้วไงว่าให้เอาคนรถมา
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย โอ้ยคุณมิ้วคะสงสัยว่ารถมันจะเสียค่ะคุณมิ้ว
เสีย
ใช่ค่ะ
เสียได้ยังไงรถเสียตรงนี้เนี่ยนะ โอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย
คุณมิ้วคะ
เรียกคนมาซ่อมรถเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยกลางทุ่งนาแบบนี้ไม่มีใครหรอกค่ะคุณมิ้ว งั้นเราลองเดินไปดูชุมชนข้างหน้าไหมคะเผื่อว่าจะมีใครช่วยเราได้บ้าง
เดินไปดูเนี่ยนะ
ค่ะคุณมิ้วไม่มีทางเลือกแล้วไปกันเถอะค่ะ
โอ๊ย นี่จ๋าฉันบอกแล้วไงว่าอย่าให้คนรถลาแล้วเห็นไหมมันเป็นยังไง รถเสียปล่อยให้ฉันต้องมาเดินตากแดดบนถนนร้อนๆแบบเนี้ยใครจะรับผิดชอบฉันหิวน้ำมากนะเธอรู้ไหม
คุณมิ้วคะคุณมิ้วใจเย็นๆก่อนนะคะอ๋อนู่นนะคะคุณมิ้วน่าจะเป็นร้านอาหารนะคะคุณมิ้วคุณมิ้วเดี๋ยวเราไปนั่งพักตรงนู้นก่อนนะคะ
เธอเรียกเพิงแบบนั้นว่าร้านอาหารเหรอจ๋า
คุณมิ้วใจเย็นๆก่อนนะคะจ๋าว่าเราไปนั่งพักกันก่อนดีกว่าค่ะไปค่ะคุณมิ้ว
นี่ ฉันต้องไปร้านนั้นจริงๆเหรอ
คุณมิ้วคะอย่างน้อยอ่ะมันก็มีเก้าอี้แล้วก็มีร่มให้เรานั่งพักนะคะ
นี่จ๋าเธอ นั่งเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
คุณมิ้วคะนั่งเถอะค่ะมันไม่ได้สกปรกขนาดนั้นหรอกค่ะคุณมิ้ว
เธออย่ามายุ่งได้ไหมถ้าเกิดว่าฉันผื่นขึ้นเป็นลมพิษขึ้นมาใครจะรับผิดชอบเธอจะมารับผิดชอบไหมจ๋า
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวหมูหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อคะ
มีทั้งหมูทั้งเนื้อจะเอาอะไรจ๊ะ
อ๋องั้นหนูเอาเป็นเส้นหมี่หมูน้ำตกนะคะ
ไปนั่งรอนะ
ได้ค่ะ คุณมิ้วคะ นี่น้ำค่ะ
น้ำอะไรอ่ะฉันไม่ดื่มไปหาน้ำแร่มาให้ฉันด้วย
คุณมิ้วคะ แถวเนี้ยมันไม่มีน้ำแร่หรอกค่ะ มีแต่น้ำในแก้วนี่แหละค่ะ
ฉันบอกว่าฉันไม่ดื่มแล้วจ๋าเป็นเลขาภาษาอะไรอ่ะจำไม่ได้หรอว่าฉันไม่ดื่มน้ำเย็นฉันดื่มเฉพาะน้ำอุณหภูมิห้องเท่านั้น ไปหามาใหม่
โอ๊ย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 ทำมาเป็นผู้ดี กินน้ำเปล่าไม่ได้คนชาวบ้านแถวเนี่ยเขากินกันไม่เห็นจะตายเลย จะกินไหม ไม่กินก็ลุกไป ก๋วยเตี๋ยวอย่างฉันน่ะ ขายแต่คนที่กินง่ายไม่เรื่องมาก
ปายุ
เอ้ากลับมาทำไมอีกละจ๊ะ
ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันสั่งชามนึงฉันกลับบ้านไปแล้วหิวอ่ะ
อืมเส้นอะไร
เส้นเล็ก
จ้ะไปนั่งรอปะ เอาไปนั่งรอสิ
ปายุ นั่นมันไฮโซดังคุณมิวนี่หุยเขามากินร้านป้าได้ยังไงเนี่ยโอ้ยดีอ่ะ
นี่คิว จะไฮโซหรือไม่ไฮโซอะนะถ้าเป็นลูกค้าเรื่องมากอะ ร้านฉันก็ไม่ต้อนรับหรอกอะไรกันจะมากินน้ำบอกน้ำสกปรกกินไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่สั่งมาถึงก็สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีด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 ตามโต๊ะตามเก้าอี้ ฉันละเห็นแล้วหมั่นไส้มากเลย
โอ้ยป้าไม่เป็นไรหรอกเป็นวิธีไฮโซเขาแหละรีบๆทำฉันจะไปนั่งกินกับเขา
โอ้ยอย่ามาบ้าบอเลยจะกินก็ไปนั่งโต๊ะนู้นอย่าไปนั่งร่วมโต๊ะชิวนะ
โอ้ย
เดี๋ยวก็โดนเขารังเกียจเอาหรอก
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกป้าเขาไม่
เอาไปไปไป
อืมอืมอืม
เอาชามนี้ไปละกันเนี่ย
ทำไหนอ่ะ
ชามเนี้ยรอแป๊บนึง
โอ้ย
อ่ะ
ขอบคุณจ้ะไปก่อนนะ นี่ นี่กินด้วยนะจ๊ะ
นี่มานั่งทำไมตรงนี้ใครอนุญาตให้นั่งไม่ทราบไปนั่งที่อื่นไป
นี่ฉันจะบอกให้นะร้านเนี้ยเก้าอี้ตัวไหนว่างก็นั่งได้เลยจ้ะ
คุณคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เสียมารยาทคือว่าคุณมิ้วเขาไม่สะดวกนั่งทานข้าวกับคนแปลกหน้าค่ะ รบกวนคุณไปนั่งโต๊ะอื่นได้ไหมคะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวเองมา
โอ๊ยทำไมวันนี้มันซวยอย่างนี้เนี่ยรถก็มาเสีย ร้านอะไรก็ไม่รู้น้ำก็ไม่สะอาดไอหิวก็หิว ใครก็ไม่รู้มานั่งอีก โอ๊ยซวยจริงๆเลยจ๋าเพราะเธอคนเดียวเลย รีบๆกินเลยฉันอยากกลับจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ได้ค่ะคุณมิ้วเดี๋ยวหนูรีบกินเลยค่ะ
ฉันตาย จ๋ากินไวๆเลยฉันอยากกลับบ้านจะแย่อยู่แล้ว
อืม
<laughs> อิ่มละไปจ่ายตังค์ดีกว่า ไปเยอะจ่ายตังค์จ้า
จ๋า
ฮะ
บะหมี่เหลือง
ได้เลยค่ะหนูสั่งให้ แม่ค้าเอาบะหมี่เหลืองถ้วยหนึ่งค่ะใส่หมู
ผักไหม
ใส่เยอะๆเลยค่ะแต่ว่าเอาหมูน้อยๆนะคะพอดีว่ารักษาหุ่นนะคะ
จ้ะ
รอแป๊บนึงนะคะคุณมิ้ว
เสียงดังเธอนี่
รับก๋วยเตี๋ยวหน่อย
มาแล้วค่ะคุณมิ้ว น่ากินมากเลยนะคะคุณมิ้วลองเลยค่ะ
โห ช้อนเขาก็ห่อทิชชู่ด้วยอะดูสะอาดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะคุณมิ้ว
น่ากินมากเลยอะ
เป็นไงบ้างคะคุณมิ้ว
ก็ พอได้อะ
แค่พอได้เหรอคะ
อืม
ป้ายุค่ะ
ว่าไงแจง
หนูเอาผักออร์แกนิกมาส่งค่ะพอดีว่าช่วงเนี้ยมันผลผลิตออกเยอะเลยอะป้าหนูกลัวขายไม่ทันยังไงป้าช่วยอุดหนุนหน่อยนะจ๊ะ
อืมเหมาหมดก็ได้
จริงเหรอจ๊ะป้า
จ้ะแล้วเก็บเงินยังไงล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวสิ้นเดือนหนูค่อยมาเก็บทีเดียวก็ได้ค่ะ
จ้ะไปไว้หลังร้านเลยนะ
ได้จ้ะป้าขอบคุณนะคะ
เก็บตังค่ะ
จ้า สองชามสี่สิบจ้ะ
สี่สิบ ได้ผักออร์แกนิกด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่
โอ้ นี่ค่ะแล้วก็ ป้าคะ หนูต้องขอโทษป้าด้วยนะคะที่ตอนหนูมาที่ร้านหนูดูถูกร้านป้าว่าสกปรกแล้วก็ไม่ดีอะค่ะจริงๆมันดีกว่าที่หนูคิดไว้ดีกว่ามาตรฐานเยอะเลยค่ะป้า
ป้าไม่โกรธหรอกนะ ป้าอยากจะบอกหนูแค่ว่า รสชาติอะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับบรรยากาศของร้านนะ เข้าใจไหมทุกร้านเขามีความตั้งใจที่จะทำของรสชาติคุณภาพดีๆให้ลูกค้ากินกันถ้าวันหลังอ่ะผ่านมาก็แวะมาร้านป้าอีกก็แล้วกัน
ได้ค่ะป้า รับรองเลยนะคะ ร้านป้าจะเป็นหนึ่งในร้านประจำของหนูเลย
อ่ะก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกก็อย่างนี้แหละจ้ะ เก็บชามให้ป้าด้วยนะร้านนี้กินแล้วก็ต้องเก็บเองนะจ๊ะช่วยกัน
ได้เลยค่ะป้า
จ้ะ